เจริญพรท่านผู้ชม ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์ที่ประเทศไทยเราได้ประสบกับ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกที่ 2 ซึ่งงานในส่วนเกี่ยวกับ งานพระพุทธศาสนาหรือว่าพิธีกรรมนั้นจำเป็นที่จะต้อง จัดการให้เรียบร้อย ซึ่งเป็นงานที่ไม่สามารถที่จะ งดได้เหมือนกับงานมงคล งานอวมงคลก็คืองานศพ วันนี้ก็เช่นเดียวกัน มีผู้ที่เสียชีวิตไปก็คือ บุคลากรในชุมชนคนหนึ่งซึ่งนั่นก็คือคุณแม่ภูมิเรียกสิริเป็นโยมมารดาของพระครูโพธิวิรคุณเจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐ ก็มีการบริหารจัดการงานศพ ตามระเบียบก็คือ มาตรการ Social Distancing แล้วก็ปิดแมสผ้าหน้ากากอนามัยโดย ท่านก็จะได้รับชมในลำดับต่อไป
ในภาวะประเทศของเราที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 ซึ่งเป็นปัญหาระดับประเทศและปัญหาทั่วโลก และทั่วโลกก็พยายามที่จะช่วยกันดูแลรักษา การ ป้องกันที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือการป้องกันตัวเอง ประเทศเรานั้นได้ผ่านภาวะวิกฤตนี้มาแล้วรอบหนึ่งและได้รับการยกย่องว่า เรา ป้องกันได้ดีที่สุดวิธีป้องกันได้อย่างดีที่สุดก็คือเรามีอสม.อยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกของเราอสม.นี้ได้ทำหน้าที่ที่สำคัญคือคัดกรองดูแลผู้คนเพื่อไม่ให้ภาวะโควิด -19 นี้ระบาดไปตามที่ต่างๆพระสงฆ์เองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมพระสงฆ์อยู่ในท้องที่พระสงฆ์อยู่ในท้องถิ่นพระสงฆ์ก็ได้ประสานงานกับทั้งอสม.และผู้นำชุมชนในการที่จะป้องกัน และเมื่อมี งานเกิดขึ้นในหมู่บ้าน สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้รับการบอกกล่าวมาจากภาครัฐและคณะสงฆ์ก็คือให้งดเรื่องต่างๆเช่นงานบวชงานอะไรต่อมีอะไรต่างๆที่เราจะงดได้แต่สิ่ง หนึ่งที่เราไม่สามารถจะงดได้เป็นไปตามหลักไตรลักษณ์ก็คือเรื่องงานศพ เมื่องานศพเมื่อมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นในบ้าน ของเราสิ่งหนึ่งก็คือพระสงฆ์ร่วมกับผู้นำร่วมกับชุมชนร่วมกับอสม.ในการที่จะคัดกรองผู้คนทั้งเข้าทั้งออกว่าทำอย่างไรจึงจะเกิดความปลอดภัยทำอย่างไร จึงจะไม่มีคนนำโรคมาติดต่อภายในหมู่บ้านและทำอย่างไรคนที่เป็นอยู่แล้วจะไม่ได้มากระจายอันนี้เป็นบทบาทสำคัญของพระสงฆ์ที่ทำอยู่ในเวลานี้ในระดับหมู่บ้านและระดับหมู่บ้านนี้เองก็ จะรวมกันเป็นระดับตำบลอำเภอจังหวัดเป็นระดับประเทศทำให้บ้านเรา ยังได้รับการยกย่องอยู่ว่าโควิด ยังไม่กระจายเท่าที่ควรเพราะ บทบาทของผู้นำชุมชนบทบาทของอสมและบทบาทของพระสงฆ์ที่อยู่กระจายอยู่ตามทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเรา
ครับกราบสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่ภูมิเรียกสิริวันนี้ซึ่งหมายกำหนดการแล้วก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพุธที่ 20 มกราคม 2564 ฉะนั้นแล้วในการเฝ้าระวังเรื่องโควิดที่จะทำให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั้นคือ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับการเฝ้าระวังของไม่ว่าจะเป็นอสม. ที่เราจัดเตรียมกันไว้แต่งานนี้ขอกราบขอประทานอภัยพี่น้องญาติมิตรที่มาร่วมงานนะครับเพราะว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็คือสถานการณ์โควิด -19 นี่แหละครับที่ทำให้เราญาติพี่น้องที่มาร่วมงานก็เราจะไม่ได้เชิญการ์ดเพราะว่าต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของกฎกระทรวงของรัฐบาลด้วยนะครับฉะนั้นแล้วในวันพุธที่ 20 มกราคม 2564 นี้จะมีการงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ภูมิเรียกสิริในครั้งนี้ก็จะบอกกล่าวทางโซเชียลมีเดียนะครับสำหรับญาติพี่น้องที่มาร่วมงานที่ฝากจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญหรือว่าส่งสการคุณแม่ในครั้งนี้พวกเราในกับผมในฐานะตัวแทนเจ้าภาพก็จะบันทึกลงในอีบุ๊กแล้วก็อัพขึ้นเพจคุณแม่ภูมิให้ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานได้รับชมหรือว่าท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้นะครับก็จะได้รู้ว่าท่านมาวันเวลาไหนในท้ายนี้ผมก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะครับได้รับกรุณาจากเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นที่ท่านเดินทางมาแสดงธรรมในวันนี้และกราบขอบพระคุณพระโสพลพัฒนคุณหรือเจ้าคุณทินนะครับเจ้าคุณสุทินเทียนทองเจ้าวัดวัดผู้น้อย เจ้าคณะอำเภอ หนองม่วง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับผมก็ชื่อศิลาลักษณ์เขียวสนามนะครับก็เป็นจิตอาสามาช่วยงานพระอาจารย์นะครับซึ่งก็เข้าใจว่างานศพเป็นอะไรที่จำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็มีญาติอยู่ที่ต่างๆเดินทางมาด้วยซึ่งในภาวะปัจจุบันนี้เกี่ยวเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของโรคโควิด -19 นะครับก็ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านแล้วก็ทุกคนที่มาร่วมงานต่างก็ระวังตัวเองทุกคนต่างก็กลัวที่จะเป็นโรคและก็ป้องกันตัวเองจะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยก็ใส่แมสเนี่ย 100% นะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง ที่สำคัญก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอย่างดีคนที่ไม่สบายก็ ไม่มาร่วมในงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายคนอยากจะเดินทางกลับมาก็ไม่ได้มาร่วมซึ่งทุกคนที่มาร่วมก็ค่อนข้างที่ให้ความร่วมมือในการที่จะผ่านการคัดกรองและให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีซึ่งในภาวะปัจจุบันนี้ก็เห็นถึงความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยนอกจากอสม.หน่วยงานราชการแล้วก็ชาวบ้านทุกๆคนครับทั้งญาติพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ